Voilà, bonjour à tous. วันนี้ครับมาเที่ยว ที่เราจะพูดไทยหรือพูดฝรั่งเศสดีอะแม่
สองอัน
สองอันเลยเหรอ โอเค เอ่อ วันนี้ก็มาเที่ยวที่ไหนอะครับ แล้วเราอยู่ไหนเนี่ย จำเมืองได้ไหม อยู่เมือง Milano นะครับ ที่ประเทศอิตาลี ตอนนี้เราก็ จะกำลังจะเดินไปที่ ลาพลาส ดูโมครับ ที่ดังๆมากๆ ที่มีโบสถ์แหลมๆ สวยๆนะฮะ เรามาไม่ได้มาสองแม่ลูกนะครับ มา กับคุณน้าด้วย นั่นคนเดิมนะฮะน้าออย แล้วก็มีคุณน้าคนใหม่นะครับ
คนใหม่
สวยที่สุดเลย
สวยที่สุด
เดี๋ยวให้ดู แค่ได้ยินเสียงเป็นไง ได้ยินเสียงก็สวยแล้วเห็นไหมดูหน้า
สวย
นี่ งามฮะ ไปทางไหนเดี๋ยวก่อนลืมดูทางว่าถ่ายรูป ในนั้นเราใช้ระบบ จี พี เอส นะครับ เอ่อปักละ เหมือนพา คนแก่มาทัศนศึกษา
เหมือนพาบ้านคนชรามาเที่ยว
อ่ะทางนี้ลืมธง
พาผู้สูงวัยมาเที่ยวใช่ไหม
ทางนี้ครับ
อันนี้คนนำเที่ยวนะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับลาดูโมเดี๋ยวเราจะอ้อมไปทางนู้น เราจะตรงไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวซ้าย มันจะอยู่ข้างหน้าโบสถ์เลยครับ เราก็จะบรรยายให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นมายังไงนะครับ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยต้องไปหาข้าวกินก่อน เพราะว่านี้หิวกันมากเลยทั้งสี่คนเลยครับ เจอกันนะครับ ตรงหน้าโบสถ์
หน้าตัวเองสลึมสลือเลยใช่ไหม
หลับฝันดีไหม หลานทำให้อะ
อืม
ใช้แก้วมาดีอยู่นะ
ใช่แก้วพอดี
Thank you.
Welcome. อันนี้คืออะไร
Bread.
สวัสดี
สวัสดีครับ
ดื่มสปริกกันค่ะ
อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อยู่ที่ ในซอยในซอยในซอยโบสถ์
บางคเจ้า โบสถ์
ดูโม
ดัวโมใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไป ชมดัวโมกันนะอีก แป๊บเดียวรอกินข้าวเสร็จก่อนแล้ว
อ่าค่ะเดี๋ยวเราจะไปช็อป ไม่ชม
เดี๋ยวน้าไปช็อปนะแล้วผมเข้าไปในโบสถ์คนเดียว
แล้วมาเจอแล้วมาเจอกันตรงกระไดโบสถ์
ขอตังค์ด้วยนะแล้วจะไล่ไล่ไปช็อป
อร่อยไหมครับ เยี่ยมยอด เขาหนีไปเข้าห้องน้ำกันหมดแล้ว
แต่แต่ห้องนู้นน่ะเมื่อกี้ไปเสีย
นี่ครับมาเสิร์ฟแล้วครับเขาเรียกว่าอะไรนะ
เบโลเนสโบโลเนส
tagliatelle no tagliatelle tagliatelle alla bolognese นะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อของอิตาลี จะจะกินแล้วแต่ว่า มันต้องใส่อันนี้ด้วยมันเป็นเอ่
Parmesan ค่ะ
อ
Parmesan ชีส
fromage เรียกว่าชีสชีสปาร์เมซอง
ชีสชีส
ใช่
You like some chili oil? There's some chili Yeah, thank you
อ่า chili powder as well
Powder?
please.
มันจะเหมือนพริกเมืองไทยไหม
ไม่รู้มันก็เป็น chili powder เหมือนกัน
จะหมดกระปุกแล้วค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าชอบมาก
อ่า chili powder มีด้วยน
นี่
เจ้าของ
ะ chili powder ก็มี
ลืมพกมาป้าเก๋ลืมเอามา
เจ้าของก็จะเจ๊งก็งานนี้
<laughs> ป้าเก๋ลืมเอามา
ดีว่าเห็นนะตาเหลือบไปเห็นนะ
นะครับ
ถ่าย ก่อนเปิดใช่ไหม
C'est quoi ça?
ถ่ายก่อนเปิดใช่ไหมอ่า ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะเป็นสปาเกตตี้ซีฟู้ดค่ะสปาเกตตี้ซีฟู้ดมีกุ้งมีปลาหมึกเดี๋ยวดูกัน
ไหนดูดิ
โอ
ไหน
้
ขอดูหน่อยครับ
โอ
Oh my god
้ โอ
น่ากินมาก
้น่ากินมาก
นี่ไงหนูบอกไม่มีแม่จะกิน
โอ้โห
เราจะกินหมดหรือเปล่าเนี่ย
ดูไว้ดูกัน
อ๋อนี่เส้นเขียว
หมดไหม
อ่าฮะเส้นเขียวค่ะเส้นเขียว
เราก็คิดว่า
มีมีนี่ด้วยนะมีเอ่อ ขนมปัง หมดแล้วขอใหม่ ให้มานิดเดียว
ใส่นี่ไปเลยนะ ชิมได้นะคะ
ครับ โอ้ยของแม่หอยผัดหอยลายนะฮะ
หอยเยอะหอยเยอะ
หอย
คุณแม่หอยเยอะค่ะ
สปาเกตตี้หอยลายครับ
แต่ไม่มีช้อนอ่ะเขาไม่ได้ให้ช้อนอ่ะ
โอ้ใส่พริกป่นด้วย Bon appétit ครับตอนนี้เรากินข้าวอิ่มแล้วนะครับทุกคนเลย อิ่มท้องกันไหม
ใช่อิ่มมาก
อิ่มมากอร่อยไหมเอาแม่ไปไหนแม่หายเอาอยู่นี่เดิน แม่ตัวเล็กมากครับมองไม่เห็นเอ่อ
แม่ตัวเล็ก
อาหารแถวๆนี้มันก็จะแบบ เนาะสำหรับ tourist
เอ่อ gastronomic
ก็ไม่ไม่ค่อยไม่ดูดู gastronomic แต่ว่ารสชาติก็
แต่ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
พอได้เนาะพอได้ เราไม่ว่าอะไรมากมาย เราชิวๆเพราะเรามาเที่ยว ทีนี้เดี๋ยวจะพาเที่ยวกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่ Place Duomo ร้อนมากตอนนี้
ไป นี่ซอยละลายซับ
ซอยละลายซับเดี๋ยวจะให้ดูนะ
ซอยละลายซับค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกนิดนึง
เพื่อไปดูเฉย
อีกแป๊บหนึ่ง เพราะ ไม่มีเงิน นะครับ สวยแล้วฮะ
เบาๆก็ได้
ใช่ ตอนนี้เข้ามาตรงแกลเลอรี่นะครับ เป็นที่ที่เขาขายของแบรนด์เนมกันเยอะมาก มีร้านแบบโหลองชามลุยวีตงทุกอย่างเลย เดี๋ยวพาไปตรงกลาง สวยมากครับ ไหน
ให้หมดแล้วเหรอ เย็นนะ
เย็นนะ ไม่เย็นธรรมดาเกือบหนาว ครับขากลับนะครับก็ เหนื่อยไหมครับ ข้างหลัง
ไม่เหนื่อยแต่มีคนหลับไปแล้วเป็นชั่วโมง
เป็นไงครับ หลับไป
ไม่ถึง
เหนื่อยไหมแม่
ไม่เหนื่อยลูกสนุก
สนุกใช่ไหมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหาไปเที่ยวอีกนะครับ ไม่รู้ว่าไปที่ไหนเดี๋ยวดูก่อน
ที่หน้าขอเข้าป่าก่อน
แม่เข้าป่าเดี๋ยว
แม่อยากเก็บเห็ด แม่จะเข้าป่า
พาน้องออยไปไหนดีไปฝรั่งเศสไหม
แม่อยากเก็บเห็ด ไปได้ไงแม่ก็ต้องเอารถไปเนาะแม่
เอาเลย แต่เรายืมรถ
แล้วแม่
ไม่เป็นไร รถแม่เก๋
นักเก๋ยังไม่รู้เลยนักเก๋มีอะไรไหมวันเสาร์นะ
แม่เก๋ confirm นะครับอาทิตย์หน้า โอเค พาไปฝรั่งเศส โอเค ตกลงนะฮะ บ๊ายบาย see you.